โอ้ ไฟติดแล้วทุกคน เย้ คืนนี้เรามีไฟอยู่รอดกลางป่าอันสุดแสนน่ากลัวนี่แล้วใช่ไหม เย้ทำอาหารเลยทำอาหาร โอ้ย่าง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 โอ้ ย่างย่างเนื้อย่างเนื้อ เออ แมวมี่ แมวมี่ถืออะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย ไฟดับแล้ว สัตว์ร้ายต้องมาแน่นอนเลย โอ้ โอ้ นั่นไง <laughs> มันมานู่นแล้ว โอ้ทุกคน จุดไฟ จุดไฟ จุดไฟแล้วทุกคนจุดไฟ เย้ไฟมาแล้วไล่สัตว์ร้ายไปเลย โอ้ไปนู่นแล้ว แมวมู่มีไฟแล้วเย้